บังดุลชี้ยังท้าทายในชีวิตค้าแข้งไม่คิดแขวนสตั๊ด บังดุล อดุลย์ หมื่นสมาน กัปตันทีมต่อพิฆาตพีทีประจวบ ในวัยย่างเข้า 39 ปี ชี้ยังมีความสุข และรู้สึกท้าทายในชีวิตการค้าแข้ง และรู้สึกไฟลุกโชนอยู่ตลอดเวลา เหมือนตัวละครศักรินทร์ดาวร้าย ตัวละครซิทคอมเป็นต่อ ทำให้ยังไม่คิดแขวนสตั๊ดตอนนี้ บังดุล อดุลย์ หมื่นสมาน แบ็กซ้ายกัปตันทีมต่อพิฆาตพีทีประจวบ วัยย่าง 39 ปี เปิดเผยถึงเรื่องอนาคตการค้าแข้งว่าจริงๆ ไม่ได้คาดหวังว่าตัวเองจะมาไกลขนาดนี้ ยิ่งเวลาผ่านไป เพื่อนเอ่ย พี่เอ่ย น้องเอ่ย ทยอยแขวนสตั๊ดไปปีละคนสองคน แต่อาจด้วยความท้าทายในแต่ละปีที่เข้ามาใหม่ มันยั่วยวนให้อยากเล่นต่อ เพราะเรายังสนุกและมีความสุขกับสิ่งที่รัก เพราะความท้าทายที่อยากทำให้เห็นว่านักกีฬาที่อายุเริ่มเยอะก็ยังสามารถสร้างประโยชน์ให้กับทีมได้ โดยอดุลได้พูดถึงเรื่องนี้ว่า หากถามว่าคิดเรื่องการแขวนสตั๊ด ก็ต้องบอกแบบตรงๆว่ามันก็เข้ามาแวบๆ และด้วยวัยขนาดนี้ แต่มันก็เหมือนทางสองแพร่งในแต่ละปี ว่าจะหยุดดีไหม เพื่อนๆน้องๆหลายคนไปหมดแล้ว แต่สุดท้ายมักมีความท้าทายใหม่ๆเข้ามา ทำให้ไฟในตัวลุกโชนอยากทำงานต่อไป เหมือนศักรินทร์ดาวร้าย ตัวละครซิทคอมเป็นต่อ ที่เวลามีอะไรแวบเข้ามาในหัว ไอเดียบรรเจิดก็มา จะดีหรือไม่ดี ลุยไปก่อนผลค่อยว่ากัน ทำให้ตอนนี้ยังไม่คิดที่จะเลิกเล่น ขอลุยก่อน สำหรับอดุลย์ หมื่นสมาน เกิดเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม 2524 ปัจจุบันอายุย่างเข้าวัย 39 ปี สังกัดสโมสรพีทีประจวบ โดยมีประสบการณ์การค้าแข้งมาอย่างโชกโชน กับสโมสรจุฬาสินธนา BBCU จามจุรียูไนเต็ด และอินทรีเพื่อนตำรวจ